ดีครับ
ค่ะ พวกเรากลุ่มที่สี่นะคะ วันนี้พวกเราจะมาขจัดคราบสิ่งสกปรกบนเสื้อขาวโดยใช้สารเคมีในครัวค่ะ
ใช่แล้วครับ
สมาชิกมีดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวแพรทองแยงไธสง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเลขที่สามสิบค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพิชญธิดา เคนพันคร้อ ชั้นม สามทับสองเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สวัสดีครับผมเด็กชายธนกฤต เหล็กศิริวิชา ชั้นมัธยมศึกษาปีสามทับสองเลขที่หกครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวีระวีระรัตน์ด่านไธสงเลขที่ยี่สิบครับ
และเด็กชายธาวินหมวดไธสงเลขที่เจ็ดค่ะ
ชั้น
วันนี้นะคะพวกเราจะมาขจัดคราบ
เป็นเด็ก
โดยใช้ เบกกิ้งโซดาค่ะแล้วก็น้ำส้มสายชู
ไม่คิดว่าน้องเด็กชาย
เกลือ
เอามา
แล้วก็
เอา
น้ำมะนาวค่ะ
มาใช่
ขั้นตอนแรกนะคะ พวกเราจะใช้ น้ำส้มสายชูค่ะ
ครับผม
บีบไปทั่วๆซอสนะคะ บีบ
ครับ ทั่วแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็จะพักทิ้งไว้
พักไว้ครับ
โดยใส่เบกกิ้งโซดาค่ะ
พักกี่นาทีครับ
ประมาณ สองถึงสาม นาที ใช้เบกกิ้งโซดานะคะ เพราะว่าเบกกิ้งโซดาจะทำให้สาร ทำให้คราบนะคะ อะไรอะ ทำให้คราบอะไร ให้คราบมันหลุดออกมา
ใช่ครับ
โดยมันจะการมันจะมีการเกิดฟองขึ้นมา แล้วก็พักทิ้งไว้
โอ้ยน่าตื่นเต้นมากเลยนะ ใช่เลยนะ
น้ำส้มสายชูยังไม่พอแล้วก็ จะเทลงไปอีกนะคะ ให้มันเกิดฟองขึ้นค่ะ
โอ้ย
ถึงว่าไงครับ
สุดยอดทางเท้าครับ ตรงนี้ครับ เรายังไม่เห็นมัน
แล้วก็จะพักทิ้งไว้นะคะ
พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
สวัสดีครับวันนี้นาโพนิวขอเสนอ เบกกิ้งโซดานะครับ ในวันนี้มีเด็กชายคนหนึ่งกินเบกกิ้งโซดาจนเขาเป็นพิการนะครับ มีอาการข้างต้นเป็นดังนี้นะครับเดี๋ยวผมลองกินให้ดูก่อนนะครับ
ก็ทำก็มีการเกิดปฏิกิริยาขึ้นนะคะทำให้มันมีฟองค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาขยี้ออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ เสื้อที่ขาวสะอาดค่ะ
สะอาดมากเลยครับ อู้
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะเออเออเออ